ธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะ นี่ครับ หอยชนิดนี้นะทุกคนนะฮะนี่นะ ขึ้นเต็มเลยนะครับตรงนี้นะฮะ อร่อยมากเลยนะครับหน่อ นี้นะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กลางป่าเลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับผม นี่นะครับ รอบๆเป็นป่าหมดนะครับผมนะฮะ ก็จะเดิน อ่า เที่ยวในป่านี้นะครับผมรกๆตรงนี้นะครับผม เราจะดูว่าเราเจออะไรบ้างนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับทุกคนนะฮะ ทางเดินที่นี่จะรกหน่อยนะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับรกมาก ผมเป็นคนชอบธรรมชาตินะครับทุกคนฮะ ชอบเดินป่าครับผมนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ ก็ ฝนตกเยอะนะครับหน้าฝนนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นป่าดิบชื้นนะครับทุกคนฮะที่หมู่บ้านนี้นะครับที่ผมอยู่นะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อย ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับถ้าหน้าฝนนะบางทีฝนตกเยอะนะฮะ บางทีมันมืดนะครับเราเข้าไปในป่านะครับ มันมืดแล้วก็ ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับมันก็อันตรายก็ อยากเข้าป่ามากนะครับปกติก็จะมี น้องๆนะครับที่ติดตามไปด้วยกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนก็แต่ละคนก็หยุดพักก่อนนะครับก็รอให้ฝน หายนิดนึงแล้วก็จะพาทุกคนไปลุยกันนะครับผมนะตอนนี้เรา เดินง่ายๆไปก่อนนะครับทุกคนนะฮะ เอาครับทุกคนนะฮะเรามาเจออะไรครับผมนี่ เรามาเจอหอยครับทุกคนนะฮะนี่คือหอยนะครับไม่ใช่หอยหอยทากหรือเปล่าครับผมไม่ใช่นะฮะ หอยชนิดนี้นะทุกคนนะฮะนี่นะครับ กินได้นะครับทุกคนนะฮะ นะครับ นี่นะครับ สวยมากสีสันสวยมากนะครับนี่นะฮะ นี่นะ ก็ แต่ว่าผมไม่เก็บไปนะครับผมนะฮะอร่อยนะครับเนื้ออร่อยนะครับเนื้อเนื้อแน่นครับผม นะครับ หอยตรงนี้นะครับผมก็สมัยตอนเป็นเด็กนะครับผมก็เอาไปย่างกินนะครับทุกคนนะฮะ ย่างนะครับเผาหรือว่าย่างนะครับกลิ่นจะหอมมากนะครับนะฮะแล้วก็จิ้มน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่ฆ่าสัตว์แล้วนะครับทุกคนนะฮะก็เรา ดูพอนะครับผมนะฮะนี่นะครับหอยนะครับ อยู่ในป่านะครับเยอะนะครับอันนี้ตัวตัวก็ถือว่าไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็จะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันต่อนะครับเราไว้ที่เดิมดีกว่านะครับให้ อยู่กับธรรมชาติต่อไปครับผมนะฮะลุยกันต่อครับทุกคน ทางก็จะรกนิดนึงเวลาเราเดินก็ ต้องระวังนิดนึงนะฮะทุกคนนะ นี่แต่ผมอยากหาเห็ดนะครับแต่ว่ายังไม่เจอเลยครับทุกคน นะ ถ้าเจอเห็ดนี้ สุดยอดเลยนะครับผมก็ อยากเอาไปแกงนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่เห็ดจะเยอะนะครับ เราเจอแล้วครับทุกคนเจอเห็ดแล้ว นี่ครับเราเจอจริงๆครับทุกคน เนี่ย แต่ว่าเห็ดนี้กินไม่ได้นะฮะ นี่ครับ คล้ายๆเห็ดถอบนะทุกคนนะฮะตรงนี้ นะครับ กลิ่นหอมนะครับทุกคนฮะ อืม แต่ว่าเห็ดนี้เขาไม่กินกันนะครับ ผมว่าเรา ผมว่าเราน่าจะเจอ เห็ดแน่นอนครับผม บรรยากาศชื้นๆแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนครับเราเจออีก ที่แล้วครับผม นี่นะฮะ แต่ว่ามันเน่าแล้วนะมีแค่อันเดียวนะครับผมทุกคน เราไม่เอาดีกว่านะครับ เราเดินต่อดีกว่าครับ ทุกคนครับ ต้นนี้นะครับผมเรากินได้นะครับผม ออกขมๆเล็กน้อยนะครับนี่นะฮะ กินยอดมานะครับแล้วก็มีลูกด้วยนะครับผมปกติก็จะมีลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ นี่นะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ เอาไว้จิ้มน้ำพริกนะครับทุกคน นี่นะครับมีมีเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ อยู่ในป่านะครับ ตอนนี้ก็เดินไปนะครับยังไม่เจอเห็ดแล้วทุกคน เจอครับแต่กินไม่ได้นะครับผม แต่ว่าข้างในนะฮะอันนี้จะเป็นป่าทึบเลยนะครับทุกคนนะข้างในโน้นนะครับต้นไม้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเข้าไปข้างในก็ น่าจะมีนะครับผมเห็ด แต่ว่า เอาไว้ รอบหน้าดีกว่านะครับทุกคนนะฮะเพราะว่าป่ามันทึบนะครับ แล้ววันนี้ผมเดินทางคนเดียวนะครับผมนะฮะ ปกติก็จะมีทีมงานไปด้วยนะครับผม ทีมงานก็หมายถึงว่าน้องๆนะครับเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับผม แต่วันนี้มาคนเดียวก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะป่ามันทึบมากนะครับ กลัวฝนตกด้วยนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็เริ่มมืดมืดแล้วนะครับผม นะฮะช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเรา เดิน กันต่อนะครับทุกคนนะแต่เราไม่จะเราจะไม่ได้เข้าป่าลึกนะครับแต่ว่าเราก็จะเดินเลาะไปตามทางนะครับ จะมีทางของที่ชาวบ้านชาวบ้านใช้เดินนะครับที่เข้าสวนนะครับทุกคนนะฮะ อันนี้เราเจอดอกครับทุกคนนะฮะดอก ดอกไม้นะฮะไม่ใช่ดอกไม้นะนี่ดอกดอกเพกานะทุกคนนะฮะนี่นะครับ ดอกเพกานะครับผมนะฮะนี่คือต้นมันนะครับนี่ต้นเพกานะครับ นี่นะครับ ทำยำนะอร่อยนะครับทุกคนนะผมชอบกินนะครับ ยำเพกานะครับ หน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับทุกคนจะชื้นมากเลยนะครับนี่นะฮะ เห็นพื้นจะชื้นมากเลยนะครับ แต่ว่าหน้าฝนเสน่ห์ของหน้าฝนก็คือ ชุ่มฉ่ำนะครับทุกคนนะฮะทุกอย่างสีเขียวไปหมดนะครับ สดชื่นนะครับอากาศก็ดีนะครับผมนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้ เราเดินมานะครับแล้วก็เจอสวนของชาวบ้านนะครับนะฮะ สวนก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าในสวนมีอะไรบ้างนะครับ นี่ต้น ต้นต้นต้นขนุนนะครับทุกคนฮะ นี่ครับแต่ไม่มีลูกเลยนะครับผม ต้นขนุนนะครับ อันนี้ ก็ ตระกูลเดียวกับข่านะครับทุกคนนะฮะ ก็ไว้กินกินเขาเรียกว่ากินดอกมันนะครับทุกคนนะฮะ สวนในป่านะทุกคน ตอนนี้ทางเดินจะรกมากเลยนะครับ นี่ อุ้ย ตรงนี้เรามาถึงสวนนะครับทุกคนนะจะนี่จะเป็นสวนกาแฟนะครับผม สวนกาแฟกลางป่าเลยครับ ข้างล่างโน้นนะครับ นี่นะ เป็น อ่า ต้นไผ่นะครับไผ่หวานนะครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะ สีทองเลยนะครับผมนี่อร่อยมากนะครับไผ่หวานนะครับ นี่ มีต้นกล้วยด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้กาแฟจะเยอะมากเลยนะครับนี่นะ ต้นกาแฟต้นกาแฟครับทุกคน นี่ครับ ต้นใหญ่ๆต้นนี้ก็เป็น อ่าลูกเนียงนะครับต้นเนียงนะทุกคนนะ กาแฟเยอะมากเลยนะครับทุกคนอ่าช่วงนี้นะทุกคนนะครับถ้าเห็นนะฮะใบนะครับ กาแฟนะครับจะเน่านะครับตรงนี้นะครับทุกคนฮะ เน่าเยอะมากเพราะว่าฝนตกติดต่อกันเป็นเดือนแล้วนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ต้นกาแฟเน่านะฮะใบกาแฟนะครับเน่าแต่ว่าไม่ได้เสียนะครับคือเมล็ดกาแฟก็ยังดีเหมือนเดิมนะทุกคนนะนี่นะฮะ ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าแค่แค่ใบมันเน่าเฉยๆนะครับผมนะฮะ เพราะว่าฝนตกเยอะเกินครับทุกคนนะฮะ ฝนเยอะน้ำเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ เหมือนคนเรานะครับผมดื่มน้ำเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับแต่น้ำดีต่อร่างกายนะครับ แต่เราดื่มเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ กาแฟเยอะมากครับตรงนี้นะฮะลูกก็เยอะนะครับ แต่ว่าใบ ก็เน่าเยอะนะเพราะว่าฝนตกเยอะนะครับทุกคนนะฮะ สวนตรงนี้นะครับทุกคนก็ติดกับป่าใหญ่เลยนะครับฝั่งโน้นเห็นไหมครับ ต้นไม้ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ก็ล้มนะครับทุกคนนะฮะ มีเห็ดขึ้นเต็มเลยนะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเดิน กันต่อเลยครับทุกคน ทางเดินรกมากเลยนะครับนี่ ไม่มีทางให้เดินแล้วครับ นี่ครับทุกคนเห็ด เห็ดเยอะมาก นี่แต่กินไม่ได้นะครับนี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ครับผม ทุกคนตรงนี้ก็ชันมากเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ผมกำลังหาทางลงอยู่นะครับไม่ไม่รู้จะลงทางไหนนะฮะ นะฮะสวนกาแฟ กับป่าตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำนะครับอีกสายหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน ผม ตอนนี้ผมเดินลงมาถึงข้างล่างนะทุกคนนะฮะนี่ครับทางที่ผมลงเมื่อกี้นะครับ นี่นะชันชันนะครับผม นะ ดูป่าที่นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนนะฮะหน่อ หน่อหวานนะครับนี่นะฮะอร่อยมากเลยนะครับหน่อ นี้นะครับผม นี่ดูดูต้นมันก่อนนะครับ ต้นไผ่นะครับสวยงามมากนะครับหน่อก็อร่อยด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ ต้นไผ่นะครับ ไผ่ตรงนี้ก็เอาตกแต่งจะตกแต่งนะฮะสวยมากนะครับดูลายมันก่อนครับผม นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็มีต้นหวายนะครับทุกคนฮะนี่นะฮะหวายนะครับ นี่ ปลูกไว้เยอะแล้วนะครับ ก็ในสวนก็ปลูกไว้หลายๆอย่างนะครับทุกคนนะ โอ้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูป่าสักหน่อยนะฮะ นี่ดูทางเข้ากันนะครับ ทึบมาก นี่ครับทุกคน แม่น้ำสายเล็กๆอีกสายหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลานะทุกคนนะปลาช่อนนะครับ เด็กๆชอบมาตกปลาตกปลากันนะครับนะ แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนก็ ปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับ อากาศน่าจะหนาวนะครับผม ต้องรออีกช่วงหนึ่งนะครับคือช่วงที่ ข้าวเริ่มออกรวงนะครับช่วงนั้นนะครับอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมานะครับผม ช่วงนั้นก็ เด็กๆก็จะชอบมาตกปลากันนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกต้นเฟิร์นนะครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็ตกแต่งสวนสวยมากนะครับนี่นะฮะ แต่ว่าพวกนี้ก็ชอบ อากาศเย็นนะครับอยู่ใต้ร่มไม้นะครับผมนะฮะจะไม่ค่อยชอบอากาศร้อนนะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับผม น้ำเย็นมากทุกคน นี่ครับทุกคน ทุกคนเห็นธรรมชาติไหมครับผม สวยงามครับผมนี่นะฮะ บางอย่างเราต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ นี่ถ้าผมไม่ออกมานะผมไม่ออกจากบ้านผมก็ไม่ได้เห็นความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้พวกนี้นะครับทุกคนนะฮะเห็นไหมครับความสวยงามของต้นไม้ครับผม นี่นะ สูงใหญ่ครับผม นี่นะฮะ น้ำตกเล็กๆครับทุกคน มีแมงมุมด้วยครับทุกคนสไปเดอร์แมน นี่นะฮะ นี่ครับทุกคนน้ำตกนะฮะ โอ้แมงมุมเยอะเลยครับตัวนี้ นี่ครับ น้ำตกนะครับผม น้ำตกเล็กๆนะครับทุกคนนะกลางป่านะครับผมในป่านะครับก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าสวยงามมากครับผมนะฮะ แล้วก็มี ต้นไม้ครับทุกคนรากเยอะมากนะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะ ในป่าแห่งนี้นะครับทุกคนอู้ย อ่าเราเจอสไปเดอร์แมนนะครับทุกคนนะฮะนี่นะแมงมุมนะครับ นี่ เราจะขึ้นกันตรงนี้ครับทุกคน นี่นะฮะ ว้าว สวยมากเลยครับทุกคนธรรมชาตินะฮะนี่ครับดูต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นใหญ่มาก นะครับ นี่ก็รากก็เยอะนะครับทุกคน ผมเจอแมงมุมครับทุกคนนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับผม ธรรมชาติครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะ คนครับ ว้าว ป่า อุดมสมบูรณ์มากครับทุกคน นี่นะฮะ ก็ให้อยากให้ทุกคนดูหลายๆมุมนะครับ นี่ ทางเดินที่นี้ลื่นมากครับทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ ว้าว ทุกคนครับนี่ฮะ ป่านะครับ ต้นไม้ต้นนี้ครับทุกคนครับผมชอบมากเลยนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับผมนี่นะ ทุกคนครับผมเราเจอไม้ เขาเรียกว่าไงครับไม้ที่แบบ หากันตอนนี้นะดังๆมากเลยนะครับนี่นะ ใบไม่ด่างครับแต่ว่าใบเป็นแฉกนะฮะนี่นะฮะ สวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่เอาไปปลูกน่าจะได้ราคาดีนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับทุกคน นะฮะ คนครับเราเจอเห็ดแล้วนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับผม นี่ นี่นะครับ นะครับ นี่ครับทุกคนครับผม ได้แล้วเราก็ได้นะครับแต่ว่า มีแค่สองอันนะครับจะเอาไปแกงยังไงครับผมทุกคนนะครับ นี่ครับ นี่เห็ดที่กินได้นะครับทุกคนนะฮะเขาเรียกว่าเห็ด อ่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เอาไปแกงนะครับแต่ว่ามันมีแค่ ต้นสองต้นเดี๋ยวหาผมหาเพิ่มดีกว่าครับทุกคนนะฮะ เจอนี่ต้นหนึ่งนะฮะอุ้ย หักแล้ว เหมือนจะมีอีกครับทุกคน นะฮะ นี่ครับผม นี่ครับเราได้เห็ดแล้วครับทุกคน นะครับ mission complete แล้วครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับทุกคน นี่ครับผม เห็ดของเรา